ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประกอบทีวีกันนะครับ 24 นิ้วนะครับ ก่อนอื่นครับได้ SKD มานะครับ แกะถุงออกก่อนนะครับ แกะถุงออกปุ๊บนะครับ นี่จะมีสกรูอยู่ 3 ตัวนะครับถอดสกรูออกก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นฝาหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นโมดูลข้างหน้าก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ให้เราทำการถอดฝาหน้าออกก่อนครับ ดันฝาหน้าออก ครับส่วนประกอบของตัว แบ็คไลท์นะครับ ข้างในนี้ครับก็จะมีตัวหลอดไฟครับหลอด LED เลยขึ้นมาจากหลอด LED ก็จะเป็นตัว reflector ครับคือตัวกรองแสง รวมแสงแล้วก็มีอีกแผ่นก็เป็นพวกแผ่นฟิล์มนะครับอยู่ข้างบน reflector อีกทีแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นพวกเฟรมนะครับ เพื่อล็อกไม่ให้แผ่นมันหลุดนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการติด ซิลิคอนเพจครับหรือว่าสปองนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นหรือเปล่าครับ เราจะติดตรงมุมนะครับ ข้างบน ข้างล่างด้านข้างนะครับทั้งหมดเลย ตัวนี้ติดไว้ทำไมครับติดเพื่อยึดตัวกระจกนะครับไม่ให้กระจกมันเคลื่อนแล้วก็ให้ตัว active area ของตัวกระจกนะครับให้มันอยู่เวลาเราใส่กรอบหน้าเข้าไปมันจะอยู่ ตรงขอบพอดีครับคือด้านบนด้านข้างด้านล่างคือขนาดจะเท่ากันพอดีครับ ก็ติดสปองมานะครับ4จุดนะครับ ข้างล่าง2ครับ ซ้าย2ขวา2ข้างบน โอเคครับเราจะติดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะวางกระจกกันนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่จะวางกระจกใช่ไหมครับให้เรา เช็ดฝุ่นก่อนนะครับว่า มีฝุ่นติดตรงตัวเฟรมหรือเปล่าครับ พวกฟิล์มพวกอะไรเนี่ยมีฝุ่นหรือเปล่า ถ้ามีก็ แตะออกนะครับ ต่อไปเราจะวางกระจกกันนะครับเราจะใช้ตัวแวคคัมนะครับ ในการดูด กระจกนะครับ ให้เราพลิก ให้ลอกฟิล์มออกก่อนนะครับ ลอกฟิล์มออกครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราวางกระจกเข้าไปนะครับ ครับเวลาเรา วางกระจกปุ๊บนี่มันจะพอดีครับพอดีกับขอบเลยเพราะเราใส่กระป๋องทั้งหมดนะครับ8 จุดนะครับเนี่ย ตัวกระจกก็จะไม่เคลื่อนครับจะพอดีกับขอบเลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการติด cushion นะครับ เป็นคล้ายๆกับไอ้ฟองน้ำครับ จะติดตรงขอบของ ตัวกรอบนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาแบบกระจกกระแทกครับไม่ให้มัน เกิดการแตกหรืออะไรนะครับ จะติดด้วยกันด้านข้าง2ครับด้านบนล่างอีก2ติดด้านข้างครับติดอย่าติดเลยออกจาก กรอบ ไม่งั้นมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเศษ ของไอ้พลาสติกกับโผล่ออกมานะครับ ไปเป็นด้านล่างครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ ทั้ง4มุมนะครับ เราได้กรอบหน้าแล้วเราแกะฟิล์ม หน้านะครับมันจะมีฟิล์มหน้า มีทั้งฟิล์มด้านหน้าและฟิล์มด้านหลังนะครับเราแกะพับไปก่อนนะครับ ไปครับใช้ฝาหน้าครอบเข้าไป แล้วก็บีบนะครับให้มันลงล็อก ตัวนี้จะเป็นแบบล็อกนะครับ ลงล็อกแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราจะมายิงสกรูนะครับ ครับต่อไปก็เราจะยึดสกรูนะครับ นี่เป็นสกรูครับ BB 3x8 นะครับ ยิงสกรูเข้าไป ยิงสกรูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ครับเมื่อเรายิงสกรูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราจะติดเป็นเทปกาวครับเทปกาวสองหน้า ติดแผ่น PCB นะครับ เพื่อยึด PCB ไม่ให้มันหลุดกับตัวแบ็คไลท์ครับ ติดสองฝั่งครับ แกะเทปออก แล้วก็ติดเข้าไปนะครับ ตัวนี้เวลาติดนะครับอย่าให้ตัวแท็บ IC ตัวนี้นะครับมัน ตึงเกินหรือว่ามันหย่อนเกินครับให้มันอยู่ระดับพอดีนะครับเวลา เราใช้งานหรือเวลาเรายกเราโยกใช่ไหมครับจะทำให้ตัวแท็บ IC นี้เสียได้นะครับ จะทำให้เกิดพวกอาการพวก V-line จอเป็นเส้นเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ พอเราเสียบ ติดเทปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะ เสียบ สายนะครับ เป็นสาย LVDS นะครับ สายสัญญาณภาพ สัญญาณภาพจากบอร์ดครับเข้าตัว แผ่นกระจกครับ ก่อนเสียบสายใช่ไหมครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนครับ ตัวสายตัวนี้ใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นกระจก HD นะครับ สายตัวนี้มันจะมี สีแดงใช่ไหมครับสีแดง ตรงนี้จะเป็นไฟนะครับ คือไฟเลี้ยงตัว PCB บอร์ดนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบเราต้องเช็คก่อนนะครับว่า ตัวพินของมันนะถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเสียบผิดนะครับก็จะทำให้ตัว PC board ช็อตนะครับไหม้เลย ก็คือคล้ายๆกับเรามันจ่ายไฟครับจ่ายไฟที่มาจากบอร์ดครับ เข้ามาในตรง เนี่ยทำให้ IC ตัวเนี้ยไหม้นะครับเราต้องเช็คก่อน ที่เช็คง่ายก็คือตัวมันจะมีฟิวส์อยู่ครับเป็นตัว F เนี่ยตัวนี้เป็นสีขาวๆนะครับ เวลาเราเสียบเราต้องดูนะครับ สีแดงต้อง ไปหาฟิวส์หาฟิวส์ตลอดนะครับ เนี่ยเวลาเสียบ ถ้าเสียบผิดก็ ไม่นะครับ ดันให้ลงล็อกครับ ต่อไปจะเป็นการประกอบชุดฝาหลังนะครับ ส่วนตัวฝาหลังก็จะประกอบด้วยตัวเลนนะครับ แล้วก็จะมีลำโพงนะครับตัวนี้จะเป็น4 โอห์ม 5 วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวปุ่มกดนะครับ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงปุ่มปิดเปิด อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ตัว IR board นะครับ ต่อไปให้เราเอาตัว IR board ครับใส่เข้าไปกับ ตัวเลนนะครับ เสร็จแล้วใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ยึดสกรูนะครับ ปุ่มกด ลำโพงนะครับ จะมี ร่องของมันอยู่นะครับ นี่ก็เป็นลำโพง นั้นจะมีสีแดงกับสีขาวนะครับจะมี R กับ L นะครับเราต้องใส่ให้ถูกนะครับถ้าใส่ไม่ถูกก็เสียงจะสลับนะครับซ้ายกับขวาจะสลับกัน ต่อไปก็ยึดสกรูนะครับ ยึดสกรูลำโพง4ตัวนะครับ พอยึดสกรูเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะเก็บ สายไฟนะครับ เก็บสายไฟโดยใช้เทปนะครับ การเก็บสายไฟนั้นต้องเก็บให้ดีนะครับเวลาเราเก็บไม่ดีเวลา เราประกอบเข้าไปแล้วมันทับสายไฟหรือว่าเรายิงสกรูอะไรเงี้ยจะทำให้ ไม่มีภาพหรือไม่มีเสียงครับ เปิดไม่ติดอะไรเงี้ยครับ เก็บ สายไฟ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เราทำฝาหลังเสร็จปุ๊บต่อไปเราจะใส่บอร์ดครับตัวนี้เป็นบอร์ด DTV นะครับดิจิตอลทีวีนะครับ ก็จะมีพวกซอสต่างๆนะครับ มีหูฟังมี VGA นะครับมี YP มี RF HDMI USB นะครับแล้วก็ AV นะครับ มีตัว coax ด้วย สัญญาณ coax ครับ เสียงสัญญาณเสียง เราจะวางครับแล้วก็ ครับยึดสกรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายแบ็คไลท์นะครับ สาย สำหรับ หลอดไฟ LED นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด LED นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็น คอยร้อนนะครับเป็นไฟแปลงไฟจาก 220 เป็นไฟ DC นะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดของเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขยายเสียง ชุดนี้จะเป็นชุดประมวลผลพวกภาพนะครับแสดงผลภาพ อีกฝั่งหนึ่งของสาย LVDS นะครับเขาจะมี mark อยู่ครับ สีแดงนี่คือจะเป็นไฟนะครับ ไฟเลี้ยง ที่เชื่อมเข้ากับไอตัว PCB board นะครับ ก่อนเสียบนะครับตรงนี้มันจะมี mark อยู่ครับ สีขาวๆนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นสีขาวๆครับ เสียบ ให้ตรงนะครับอย่าเสียบผิดนะครับถ้าเสียบผิดก็ไม่ เสียบเข้าไปครับ ตัวนี้เป็น panel อินโนลักนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่ามันใช้ไฟกี่โวลต์ในการ เอาไปเลี้ยงตัว PCB board นะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูใน คลิปโทรศัพท์นะครับ การหา รายละเอียดของกระจกนะครับ ครับการหารายละเอียดของกระจกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ ตัวกระจกตัวนี้นะครับเป็นกระจก แบบ หลัง V236BJ P01 นะครับ แล้วก็มา search หาใน ตัว panel พิมพ์คำว่า panel look นะครับ แล้วกดเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ตรงคำว่าค้นหานะครับ ให้เราใส่โมเดลของกระจกเข้าไปนะครับ V236 V236 VJ1 VJ1 ขีด P01 P01 ตัวนี้ครับ P01 CB P01 Vision CB ตัวนี้ กดเข้าไปใช่ไหมครับ พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะโชว์ขึ้นมาครับรายละเอียด กระจกตัวนี้เป็นของ Innolux นะครับ 23.6 พิกเซล 136 x 768เราจะมาดูไฟนะครับที่เขาใช้กัน มันเป็นภาษาอังกฤษนะ ตัวไฟ input voltage ครับตรงนี้นะครับ เป็น 12 โวลต์นะครับเรารู้แล้วว่าใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรารู้ว่า ตัว กระจกตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ในตัวบอร์ดก็จะมีบอกนะครับมันจะมีเป็น jumper นะครับ ว่าเราจะสามารถใช้กับ ไฟกี่โวลต์ตัวนี้จะเป็นไฟข้างล่างจะเป็นไฟ 5 โวลต์มี 12 โวลต์แล้วก็ 3 โวลต์นะครับเรารู้ว่าเป็น 12 โวลต์เราก็เปลี่ยน jumper ดึง jumper ออกแล้วก็มาใส่ ตรง 12 โวลต์ ตรงนี้นะครับ โอเคครับเมื่อเราเสร็จแล้วเราจะใส่ต่อไปเราใส่ bracket นะครับ bracket เมนบอร์ด มี bracket ด้านล่างกับด้านข้างนะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้ยึดสกรู bracket 2ตัว เสร็จแล้วเก็บ สายไฟให้มันเรียบร้อยนิดหนึ่งนะครับ สำคัญหน่อยนะครับตัวสาย LVDS นี่ครับเวลาเราเก็บนะครับให้เก็บ ห่างออกจากเมนบอร์ดนะครับอย่าให้มันพาดตัวนี้นะครับ ถ้าพาดกับตัว C เนี่ยเวลาเช็คพวก safety พวกไฟพวกอะไรเงี้ยพวก high port gate อะไรเงี้ย มันจะไม่ผ่านนะครับก็คือไม่ได้มาตรฐานก็คือต้องให้มันออกห่างจากตัวพวกนี้ครับ ก็กันพวกไอ เวลาฟ้าลงอะไรเงี้ยไฟลงกาวอะไรเพื่อ save อุปกรณ์นะครับ ครับเมื่อเราได้เสร็จปุ๊บต่อไปเราจะ เสียบสายไฟนะครับเป็นสาย power cord หรือว่าปลั๊กไฟของเรานะครับเสียบเข้ากับ connector ตัวนี้ เสียบให้มันลงล็อกครับ ตัวนี้อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เอา ฝาหลังของเรานะครับ ตรงนี้ สาย IR บอร์ดกับคีย์บอร์ดเสียบเข้าไปตรงนี้ ต่อไปก็เป็นลำโพงครับเสียง เสียบเข้าไปตรงนี้ ครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปก็ยึดสกรูนะครับ ครับส่วนสกรูฝาหลังใช่ไหมครับเราจะใช้เป็น2ไซส์ก็คือ ตัวนี้จะเป็น BM นะครับ 3x6 นะครับ ยึด ตรง bracket นะครับยิงเหล็ก ตัวนี้จะเป็นเกลียวละเอียดนะครับ เกลียวละเอียดยิงเหล็กนะครับ ส่วนเกลียวหยาบยิงพวกพลาสติกนะครับ ต่อไปก็เป็น EB นะครับ 3x8 นะครับ ยิงพลาสติก โอเคครับเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นการอัปโหลดซอฟต์แวร์นะครับ เหลืออีกหนึ่งตัว โอเคครับ หลังจาก เมื่อกี้นะครับที่เราใส่เมนบอร์ดเข้าไปนะครับ ซอฟต์แวร์กับตัวที่มันมากับบอร์ดครับ มันจะไม่ตรงกับตัวกระจกที่เราใส่เข้าไปนะครับ ผมกดให้ดูนะครับ มีภาพอยู่แต่ว่าตัวนี้ กลับหัวนะครับ แล้วก็ภาพไม่ชัดนะครับ ขั้นตอนการโหลดซอฟต์แวร์นะครับเราโหลดซอฟต์แวร์ใส่ในตัว USB นะครับเป็นไฟล์ install นะครับ ให้เราทำการเสียบ USB เข้าไปกับ ตรงพอร์ต USB นะครับ เราเสียบUSB นะครับ เข้ากับพอร์ต USB ครับ เสร็จแล้วครับ ให้เราเสียบปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กไฟนะครับ จะมีไฟแดงโชว์ขึ้นมานะครับ รอสักพักหนึ่ง ตอนนี้ไฟแดงกระพริบนะครับตัว ทีวีกำลังโหลดซอฟต์แวร์อยู่นะครับในขณะที่โหลดซอฟต์แวร์นะครับ พยายามอย่าทำให้ไฟมันดับหรือว่าทำให้ปลั๊กหลุดนะครับไม่งั้นจะทำให้บอร์ด เสียได้นะครับ ก็รอจนกว่า มันจะบูต ซอฟต์แวร์ใหม่เสร็จนะครับ รอสักครู่ โอเคครับ โหลดซอฟต์แวร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอ สักพักหนึ่ง หน้าจอมาแล้วครับ โอเคครับใช้ได้แล้วครับทีวี ก็เอาไปจูนทีวีสัญญาณทีวีหรือว่าเอาไปเสียบกับพวกกล่อง สัญญาณดิจิตอล เอาไปใช้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ